สวัสดีครับ Channal วันนี้เราก็จะมาดูสไลเดอร์มหาประลัยสุดโหดใครตกไปโดนปลาปิริยารุมกิน เอาละ เอาละนะเราก็จะเอาเนื้อไว้ข้างบน จากนั้นก็จะเอาไอ้นี่เข้ามานะแล้วก็โดนไปโดนปลาปิริยา โดนปลาปิริยารุมกินนะมันเป็นไง โดนปลาปิริยารุมกินไปซะเรียบร้อย แต่คลิปนี้มันจะนานตรงที่ว่าตรงนี้แหละ โอ้นั่นไง เอาละ คราวนี้ลองเป็นตัวอื่นบ้างนะที่ไม่ใช่ลา อย่างเช่น อะไรดี นี่ไงวิวดบี ถ้าเป็นวิวดบีนี่มันจะเป็นไงโดนลงไปโดนปลาปิริยารุมกิน โอ้โดนปลาปิริยารุมกินแน่ๆโอ้โดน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 คือแตก โอ้ปลาปิริยามหาลัยรุมกินเนื้อหน้าหัวเรียบร้อย โดนปลาปิริยารุมกินแน่ๆแบบนี้ สไลเดอร์สุดโหดของเราให้โดนปลาปิริยารุมกิน โอ้โห ตัวถัดมานะอาจจะเป็นนี่ ตัวต่อมาเป็น วัวทิงตัวสีน้ำตาลนะ โดนผลักตกไปเลย โดนปลาปิริยารุมกินแน่ๆเอาละมาแล้วพุ่งมาอัดเลย มาโจมตีกลับเมื่อไหร่นะโดนลุมกินแน่ๆดูทรงนั่นไง มาแล้วโดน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 กินโดนกินแน่ๆโดนปลาปิริยา แถมเราจะทำให้พื้นที่นะมัน ลึกขึ้นด้วย ทำให้ฝูงปลาปิริยานะสามารถอยู่ได้ลึกขึ้น โอ้มันลุมกินเนื้อแล้ว ฝูงปลาปิริยามหาลัยนี่บอกเลยว่ามันโคตรโหดกระโดดถีบเลย เอาล่ะคราวนี้เราจะ ทำการทำอย่างนี้นะ ทำให้พื้นที่มันลึกกว่าเดิมนะนี่พื้นที่โคตรลึกเลย แต่ตรงนี้เราก็ปีน ปาปาปาเปเปโปโป นี่นี่เดี๋ยว นี่ ต่อมา เราก็นี่มาทำแบบนี้ ปาปาปา เอาละแค่นี้ก็เหลือแค่ปรับพื้นที่มันลึกกว่าเดิมนะ คราวนี้ก็สามารถเลี้ยงปลา ทำสะพานนรกไม่ใช่สไลเดอร์นรกได้แล้วนะ ซึ่งบอกแล้วว่าสไลเดอร์นรกนี่เป็นอะไรที่ นรกจริงๆนรกมาก ต่อมา เราก็จะมาทดสอบกับสัตว์ตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้า ตัวอะไรดี เอาเป็นม้าลายแล้วกัน <laughs> ม้าลายมหาปลัย สุดโหดของเรานั่นเอง เอาละเอาเป็นม้าลายแล้วกันเอาละลุยเลย ม้าลายมันจะกินหญ้าไหม นั่นไงโดนผลักตกไปให้บาบิย่าลุงกินแล้วนะ บาบิย่ามาหาอะไรลุงกินเลย ตัวต่อมานะที่เราจะมาใส่โอ้โหมันจะใส่ได้ไหมเนี่ยยีราฟ โอ้โหยีราฟนี่มันโอ้โหไม่เหยียบเครื่อง เราทำให้มันเหยียบเครื่องนี่โอ้โห หาเหยียบเครื่องเราไม่เป็นไรเลย เอาละเราจะดันมันตกไปเองนั่นไงมันโดนดันตกไปแล้ว โดนบาบิย่าลุงอัดเลยโดนบาบิย่าลุงอัดแล้วก็เรียบร้อยไปเลยตามระเบียบ ตายไปตามระเบียบนะมาเจอ สะพานนรกแบบนี้เข้าไปคือแตกอย่างแน่นอน และตัวสุดท้ายก็คือ ไอ้ยังไม่ตัวสุดท้ายหรอก คือม้านั่นเอง ซึ่งม้า นี่นะม้าโดนผลักไปเลย ม้าโดนผลักเอาม้ามีสองตัวขอฆ่าตัวนึงนะ พุ่งมาอัดเลยพุ่งมาอัด บาบิย่าพุ่งมาอัดอย่างเร็วเลย โอเค ปลาปิรินยาพุ่งมาอัดไอ้ม้าจนแตกไปเลย ปลาปิรินยาพุ่งมาอัดม้า โอเคนะ ตัวสุดท้ายแล้วนะก็คืออูฐ ซึ่งอูฐนี่บอกเลยว่า โอ้โห แน่นอนนะครับนะ อูฐ มาดูอูฐกันนะ อูฐมันโดนผลักตกหน้าผาไปจะเป็นไง เอาละ โดนไปเลย คือแตก เอาละ โดนรุมอัด เรียบร้อยไหม น่าจะเรียบร้อยแหละจังหวะนี้ โอเคนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ บาย